สวัสดีครับ ผมไบร์ทพัฒนาตนเองนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเริ่มมาเก็บออมเงิน ว่าการที่เราเก็บออมเงินมันดีกว่าเราได้รายรับมาแล้วเราก็ใช้จ่ายหมดเลย ผมมาแนะนำว่าให้พวกคุณหักเงินออม 10% หรือว่า ถ้าคุณได้ตังค์พ่อแม่ไปกินโรงเรียนวันละ 40 บาท คุณหักออม 20 เลย แล้วอีก 20 คุณเอาไปใช้จ่าย นี่แหละครับคือการออม การออมมันไม่น่าเบื่ออีกต่อไป การออมมันทำให้คุณมีทางเลือก การออมมันทำให้คุณสบายใจ เช่น เงินสำรองฉุกเฉิน หรือว่าเงินต่างๆที่คุณจะเก็บ จะซื้ออะไรก็ตาม คุณเก็บมันเอาไว้ แต่ผมไม่แนะนำให้คุณเอาเงินเก็บแบบไปใช้จ่าย มันจะทำให้คุณหมดตัว ผมแนะนำว่าให้เก็บต่อไปและสะสมเป็นก้อนก้อนโต โอเคไหมครับ ผมว่าการออมเงินไม่น่าเบื่ออีกต่อไป สวัสดีครับ ผมไบร์ทพัฒนาตนเอง คุณน่าจะขอแม่พ่อแม่วันละ 10 บาทก็ได้ 20 บาทก็ได้ ก็ถือว่ามีเงินเก็บละกัน ก็หันมาออมเงินอย่างมีประสิทธิภาพและมีวินัยกันนะครับ สวัสดีครับผมไบร์ทพัฒนาตนเอง